โต้ตอบโซเชียลกัมพูชาใช่ไหม
มา คนนี้ค่ะ คนนี้ชื่อกวินหมู
ผู้โดยสารนะคะแล้วก็เรียกร้องประเด็น
กวินหมูลูกแม่
ว่าทำแบบนี้ไม่ได้
ตัวนิดเดียวค่ะ เป็นนกตัวเล็กๆนะคะ เนี่ยคนเนี้ย
โพสต์รูปสนามรูปเครื่องบินใช่ไหม
จุ๊บ
เฉียดหนักมาก
แม่ชอบฟัดมากเลยค่ะแม่ชอบฟัดมันมากเลยค่ะ
กราบพระโจโจ
มันอ้วน มันอ้วน มันอ้วนนะคะคนเนี้ย
ที่ได้ฟังกันไป
มันอ้วนค่ะ
เมื่อวานนี้
ฟัดสนุกค่ะ
คุณคมกิจมาชาอายุ27 ปีชาวบุรีรัมย์บล็อกเกอร์รายนี้
ฟัดสนุก สนุกมากเลย
ไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวขอนแก่น
ฟัดสนุก
ก็กำลังทำคลิปอยู่ด้วย
ว้าว
แล้วก็ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าที่ไปกัมพูชา
เด็กอ้วน
เมื่อก่อนชื่อว่าอะไรนะ
ว้าว
ชรัมพเมยค่ะ
ปีนี้เปลี่ยนมาชื่อเดียวกับประเทศไทยคือสงกรานต์
เด็กอ้วน
หลังประเทศไทยขึ้นทะเบียนมรดกโลกก็อยากจะไปดูจัดงานแต่ก็ทำไม่
ว้าว ไม่อ้วน
ปรากฏว่าที่ไปถ่าย 13 สิงหาแล้วก็มาเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วจะเล่นสงกรานต์ที่ไหน
ไม่อ้วน ไม่จุบเลย มีลูกสาว 4 คน
แต่ปีนี้
เนาะ
จัด 14
ฟัดได้ทุกคนค่ะ
เมื่อไปถึงวันที่
ฟัดได้หมดเลย ฟัดได้หมดเลย
ตัวคุณคมกิจก็รู้กำหนดนะว่าเขา 14
ว้ามันชอบอ่ะ มันชอบไม่แม่จุกเลยคนนี้
แต่ไปวันที่ 12 10 โมงถึง
ว้า
11 โมงออกไปเดินที่
คนนี้ชอบฟัดแรงเลยฟัดแรงเลยฟัดแรงเลยเว้ยมันเขี้ยวไม่เหมือนเขี้ยวมากไม่เหมือนเขี้ยวมากเลย
จะมี
ไม่มีแม้แต่คนเดียวค่ะ
สำหรับตัวคุณคมกิจบอกรู้สึกผิดพลาด ประเด็นที่เกิดขึ้น
ไม่เหมือนเขี้ยว
ผิดคาดหมาย ประเด็นที่เกิดขึ้น ที่ตัวเองพูดว่าหมู่ไหนที่มีคนเวทีก็ยังไม่
มันเกี้ยวเอาคนนี้บ๊ายบายก่อน <laughs>
ความพร้อมก็ยังไม่พร้อม เจ้าตัวบอกพูดทำ